สวัสดีครับ ผมหลงป่าแปดศูนย์นะครับผมวันนี้จะมาอัปเดต ปลา ซุปเปอร์เรดเลือด ปลาป่าอีสานนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้อายุ ลูกปลาก็อยู่ที่ สองสัปดาห์นะครับ นี่พ่อปลาผมปล่อยพ่อปลาให้ เลี้ยงลูกอยู่นะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มนะครับ ถ้าดูจากสายตาก็คือ ลูกปลาก็กระจัดกระจายอยู่ในบ่อนี้นะครับผมมีทั้งอยู่เหนือผิวน้ำจนถึงอยู่ตรง กลางน้ำ แล้วก็ ก้นบ่อนะครับผมนี่นะครับ คลองนี้ค่อนข้างได้เยอะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นต่อไปว่า ตอนอายุประมาณสักสองเดือนเนี่ย จะเหลืออยู่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับกับช่อง เซเว่นฮันเดรด Plakad Team นะครับผม ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่ภรคนสวยๆครับ ครับผมหลงป่าแปดศูนย์ตอนนี้ ก็ขอ กราบลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ